สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงโฮะนะคะ แกงโฮะนี่เป็นอาหารเหนือนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีน้ำพริกแกงนะคะ วันนี้พี่หอมใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ มีกะปิ เป็นวุ้นเส้นนะคะ แช่น้ำไว้ ใช้วุ้นเส้นอย่างดีนิดนึงก็ดีค่ะ เพราะว่าวุ้นเส้นเขาจะไม่อืดแล้วก็จะไม่เละไม่แฉะนะคะ เป็นหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองทำเองแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นแกงฮังเลนะคะ นี่แกงฮังเลก็ทำเองนะคะ แช่ตู้เย็นไว้แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ละลายดีเลย หมูสามชั้นนะคะ จะมีมะเขือ มีพริก มีถั่ว มะเขือพวง แล้วก็อันนี้ อาจจะใส่ขิงนิดนึงนะคะ ใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ นี่จะมีตำลึงแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ผักนี่ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่สะดวกใส่ได้ทุกผักเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ทำเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เราจะผัดน้ำพริกนะคะ จะเอาน้ำพริกแกงกับกะปินี่ลงไปผัดเลยนะคะ เผ็ดนี่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ก็จะผัดน้ำพริกแกงให้หอมนะคะ บางบ้านบางที่เขาก็จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ อันนี้ของพี่หอมไม่ไม่ไม่เผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกแกงนิดเดียว ใครชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะคะ พอน้ำพริกแกงกับกะปิหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูสามชั้นเลยค่ะ ผัดหมูสามชั้นให้เซ็ตตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นที่เราแช่แข็งไว้นะคะ ก็อยู่เมืองไทยก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ต้องซื้อ อาหารมาใส่ตู้เย็นแช่ช่องแข็งไว้นะคะ พอหมูเขาเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็จะเอา นี่แหละค่ะ แกงฮังเลนะคะ ใส่เข้าไปลงไปผัดเลยค่ะ กลิ่นแกงฮังเลมาเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดหมูกับพวกเครื่องแกงฮังเลเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ผักที่มันสุกยากนะคะ อย่างเช่นมะเขือพวงแล้วก็จะเติมขิงลงไปนะคะ ขิงเนี่ย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวของคนทำนะคะ แล้วก็จะใส่หน่อไม้ดองที่ต้มแล้วนะคะ ก็จะมีน้ำนิดหน่อย หน่อไม้ดองนี่เขาจะออกเปรี้ยว ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่าแกงโฮ๊ะนี่เขาก็จะมีรสหวานเปรี้ยวเผ็ดเค็มนะคะ จะให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ใครจะปรุงนะคะ ก็ต้องชิมดูก่อนนะคะ เพราะว่าแกงฮังเลถ้าไม่ได้ทำเองนะคะ ถ้าซื้อมาเนี่ยบางเจ้าบางที่เขาก็จะรสชาติไม่คงที่นะคะ บางที่ก็จะเค็มหรือว่าเปรี้ยวหรือว่าหวานนะคะ ให้ชิมดูก่อนทุกครั้งนะคะ ที่จะปรุงรสนะคะ ตอนนี้ก็เราก็จะให้เขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ นี่เมื่อกี้พี่หอมใส่น้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปนะคะ เติมน้ำลงไปแล้วไม่ได้กดวิดีโอนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้เขาก็เดือดนานแล้วนะ จนหมูเนี่ยเขาก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เน้นนะคะ เพราะว่าหมูสามชั้นที่เราใส่เนี่ย เราต้องทำให้เขาเปื่อยก่อนนะคะ ให้นิ่มก่อน จากนั้นจะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ อันนี้ไม่มีพริกขี้หนูนะคะ ใช้พริกจินดาเม็ดใหญ่เลย แล้วก็จะเป็นผักตามชอบนะคะ ของพี่หอมนี่จะเป็นตำลึงนะคะ ตำลึงเก็บต้นหน้าบ้านเนี่ย มีอยู่หน่อยนึง ก็ประมาณนี้นะคะ มะเขือเปราะมะเขือเปราะของพี่หอมนี่จะไม่ได้แช่น้ำเกลือนะคะ ถ้าไม่ได้แช่น้ำเกลือเราก็จะกด เนี่ย เราก็จะเอาส่วนนี้เขาลงนะคะ ลงให้เขาโดนความร้อน เสร็จแล้วเราก็อย่าเพิ่งคนนะคะ กดให้เขาลงไปในน้ำเลยให้จมน้ำเลย ไม่อย่างนั้นเขาพอเราคนนะคะ ไอ้สีเขียวๆนะเขาจะเปลี่ยนสีเป็นดำคล้ำนะคะ จะไม่สวย อันนี้เคล็ดลับสำหรับคนที่ไม่ได้เอามะเขือเปราะไปแช่น้ำเกลือนะคะ ใช้แบบนี้ได้เลย มาค่ะ เรามาพลิกมะเขือดูนะคะ ว่าเขาจะดำไหมเปลี่ยนสีไหม นี่ค่ะ ยังเขียวสดเหมือนเดิมเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนได้แล้วค่ะ ตอนนี้จะดูว่าเหมือนมีน้ำนะคะ เดี๋ยวใส่วุ้นเส้นไปน้ำก็โดนวุ้นเส้นดูดไปหมดเลยนะ อ่า จะดูว่าพี่หอมไม่ปรุงอะไรเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าน้ำแกงฮังเลของพี่หอมนี่เข้มข้นดีแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ปรุงอะไรนะ ถ้าใครจะปรุงก็ชิมก่อนนะคะ เน้นอีกทีนึงค่ะ มาค่ะ ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นเราก็จะมาใส่วุ้นเส้นนะคะวุ้นเส้นนี่ก็ใส่ตามชอบนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ คนแล้วเดี๋ยวเราก็จะรอให้วุ้นเส้นเขาสุกนิดนึงนะคะ น้ำเขาเริ่มงวดแล้วนะคะ เราต้องมาคนบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าวุ้นเส้นเขาจะไปติดก้นกระทะนะคะก็ของพี่หอมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีไม่มีน้ำแฉะนะคะ ก็จะเป็นฉ่ำๆนิดนึง เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาค่ะ เรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงโฮะนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ